นี้เลยเนาะ
คือจุดจุด
เออมัน
จุดติดแต่ไฟไม่ไม่ติด
เออมันเข้าใจ
<laughs> spark อย่างเดียว
มามาทีไรมันเข้าใจแต่มันไม่สว่าง มันเลยทำลายความมืดบอดไม่ได้ พอมันเข้าใจปั๊บมันยังมืดบอดอยู่ไงมันไม่สว่างไงพอกลับไปสักพักหนึ่งผัสสะก็มากระทบใช่ไหมเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมสัญญาก็ทำงานอยู่ตลอดสังขารก็ทำงานอยู่ตลอดใช่ไหมพอไม่สว่างมันก็กลับหลงเข้าไปอีกไงสงสัยขึ้นมาอีก
ครับ
อืมเพราะตอนตอนนี้เข้าใจแล้ว เออคิดเอาเข้าใจแต่มันยังไม่สว่าง มันก็เข้าใจแค่ตอนนั้นกลับไปก็ปั๊บความมืดบอดมันยังมีอยู่ไง เอ้าความเข้าใจชนิดนั้นกับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เวลาผัสสะกระทบหลงเข้าไปอีก นี่ไง มันไม่สว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่รู้แล้วจะพ้นทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ นะฮะ
คือมันต้องแบบเนี่ยแบบต้องคุยอาจารย์อย่างเงี้ย
เออ
คุยบ่อยๆเนี่ยมันจะ มันจะดูเหมือนกับว่ามันจะสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันต้องบางรอบหมดเลย ตัวนี้ เขาเรียกว่าอริยมรรค มีองค์แปด เข้าใจเขาสอนกันเต็มไปหมดเขาเห็นสาธุกันนะเข้าใจกันหมดนะ ผมบอกความเข้าใจของคุณคุณยังไม่สว่าง คุณก็กลับไปมืดบอดเดี๋ยวคุณก็หลงเหมือนเดิม อืมลูกศิษย์ผมหลายๆคนน่ะ ทั้งมาอยู่กับผมทั้งตั้งตนออกไปเนี่ย คือได้แค่ความรู้ไง เพราะรู้จึงพ้นทุกข์ไงทีละพระไรนามอ่ะ เออแล้วก็วนตัวนี้หลงไป ไปโปรดสัตว์ในนรกอะไรไปสวด สวดเพื่อว่าขอหัว ไป สวดเพื่อ อ่าเมตตาสัตว์นรกให้เขาได้อานิสงส์หลงไปวิปลาส
ไปถึงขั้นนั้นแล้วอาจารย์
อ๋อ ตอนแรกก็พูดเรื่องความคิดปรุงแต่งเรื่องความว่างดีมันจะวิปลาสตรงนี้ อืม
อันนี้ผม
ไอ้ลูกศิษย์ตามก็พลอยวิปลาสไปด้วยทีเนี้ยอืม
ผมไปถึงโน่นแล้วนะ
อืม ตอนแรกเพราะ เพราะรู้จึงพ้นทุกข์เห็นไหมทีนี้รู้ไปเรื่อยเปื่อย
ใช่ ครับใช่ โหเรื่อยเปื่อย
รู้ไปยังนรกอะไรอยู่ไปเรื่อยเปื่อยพุทธเจ้าบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ มันเกิดดับตามเหตุปัจจัยอันนี้ไปหลงไปมิติอะไรไม่รู้ ทะลุมิติไปแล้วนะ สร้างสร้างมโนไปเรื่อยก็สร้างอุปทานไปเรื่อยอ่ะ เออ ผมนึกบอกไงพวกคุณแค่รู้แต่คุณยังไม่สว่าง คุณรู้เนี่ยคุณคิดเอาแล้วคุณเข้าใจว่าคุณมีปัญญาคุณรู้แล้วว่าโอ้ความคิดมันเป็นแบบนั้น คุณคิดเอา คุณยังไม่สว่าง นะฮะ ยังไม่เป็นบัวที่บาน นะฮะแค่ไป ริบหรี่อยู่ใต้ใต้น้ำแต่เห็นแสงแล้วแต่ไปหลงอยู่ตรงนั้นพอใจแค่สิ่งนั้นไง มันต้องโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วบานสะพรั่งนู่นมันถึงจะรับแสงหมด อ่านั่นแหละเขาเรียกว่าผล นิพพานไม่มีช่องมืดเลยในบัวถ้าคุณยังตูมอยู่หรือยังอ้าอยู่ยังไม่บานเต็มเบ่งเต็มนะมันยังมีมุมมืดอยู่ อืมพอเขาถึงบอกว่าทำให้บัวบานสะพรั่ง มันถึงจะรับแสงสว่างทั้งหมด ผมนึกบอกที่สอนกันอยู่เนี่ยได้แค่ความรู้ความจำ แต่ยังไม่เข้าถึงความสว่างแสงสว่างแห่งปัญญาที่แท้จริง นะฮะ ยังไม่เห็นแจ้งจริงๆแค่รู้ไง ก็หลงหลงรู้อะ หลงรู้ก็ออกมาสอนกันเต็มไปหมดอ่ะ มันพอใจอยู่แค่นั้นมันได้ความรู้แต่มันไม่ได้ขัดเกลาต่อต้องเดินตามเส้นทางผมอย่างเดียวไง มันถึงจะเกิดอริยมรรค อริยผล นิพพาน คือการพ้นไปจากตรงนี้จริงๆพ้นไปจากความรู้ทั้งหมด ความจำทั้งหมด ความคิดทั้งหมด เวทนาทั้งหมดอารมณ์ทั้งหมดแต่มีครบหมดทุกอย่าง แต่พ้นไป พ้นไปจากการยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาในนั้นแค่นี้ ทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมแต่หลุดพ้นออกมา จากวงจรตรงนั้นวงจรอุบาทว์ วัฏสงสาร ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ถามว่ามันยังมีอยู่ไหม มีหมดไม่ได้หายไปไหน คนยังไม่ตาย แต่หมดความยึดมั่นถือมั่นในนั้นนะก็แค่สภาวะธรรมปรากฏขึ้นมา ตามเหตุปัจจัย ใช่ไหมฮะ ไม่งั้นไม่มีวัน ผมบอกเลย หลงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นธรรมะไม่ใช่การมานั่งสอนกันแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วคิดว่าตัวเองสำเร็จจิต ไม่ใช่คุณยังไม่สว่าง คุณยังมืดอยู่ความสว่างเนี่ย ความมืดมันต้องทำลายด้วย ด้วยอะไร
สว่าง
เออ ถูกไหมฮะ
ครับ
ห้องคุณที่คุณอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าคุณไม่เปิดไฟคุณเข้าไปคุณก็ระมัดระวังนะกลัวจะไปชนนู่นชนนี่ใช่ไหม
ครับ
มันต้องมันมืดนะ
อ่า
แล้วคุณจะทำยังไงให้ห้องไม่มืด
ก็เปิดไฟ
เออ
มันก็เห็นหมด
นั่นแหละวิธีเดียว ทางเดียวต้องเกิดความสว่าง ถูกไหมฮะไม่ใช่ไปจับนู่นโอ้มโนไปไปหลับตาไปจับก้นวัวเขาบอกว่าช้างก็เชื่อเขา แต่ถ้าลืมตาเห็นน่ะสว่างอ่ะแสงสว่างปรากฏเอ้ามันเห็นชัดๆเนี่ยเอานี่มันช้างไอ้นี่มันวัวไม่ใช่ช้าง เออมึงหลอกกูไม่ได้หรอกแค่นั้นเองนั่นปัจจตัง เออไอ้พวกนั้นก็ลืมตาคำเป้าเขามาไปจับอะไรสัมผัสจริง
อืม
รู้จริง แต่มึงยังไม่เห็นน่ะ
<laughs> ไม่เห็น
มึงยังไม่สว่าง
ก็คือไอ้
เออคุณจะทำลายความมืดต้องแสงสว่างพระพุทธเจ้าอาจารย์วิทย์เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออก เพื่อไล่ความมืดในโลกใบนี้ ผมก็จะไปดับขันธ์ทางทิศตะวันตก ความมืดก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมมันเป็นสัจธรรม มันไม่มีสว่างไปตลอดเพราะผมจากไปแล้วคนที่ตามผมไปก็สว่างตามผมนะก็ไปหมดอายุขัยตามผมนั่นแหละ แล้วคนรุ่นหลังพอผมตกดินแล้วความมืดบอดก็จะกลับมาเหมือนเดิม พอพระอาทิตย์เริ่มคล้อยทางนู้นก็เริ่มมืดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม เหมือนเดิม แล้วแสงสว่างดับไปความมืดก็กลับมาครอบงำเหมือนเดิม แค่นั้นแหละ เออใครที่พอมีตะเกียงอยู่กับตัวเองอะในขณะที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นก็ยังสว่างเฉพาะตนเอง เออก็รอดไป ที่เหลือนะ เออแต่ถ้าใคร เขาจึงเรียกว่า ผู้ สอนใครไม่ได้อะก็คือได้ตะเกียงตัวเองไม่สามารถเป็นแสงอาทิตย์ได้อะ ที่จะนำแสงสว่างมาสู่โลกอะ เพราะในโลกใบนี้ต่อให้มีแสงสว่างมันก็มีพวกอยู่ในถ้ำพวกอยู่ใต้น้ำ ที่มันรับแสงสว่างไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออ ผมก็เหมือนกันที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็มีพวกหลงอยู่สำนักต่างๆในถ้ำนั่นแหละในถ้ำมืดในความเชื่อเดิมๆในความมืดบอดอ่ะมันก็รับแสงสว่างจากผมไม่ได้ อืมเพราะผมเนี่ยมันแสงสว่างที่แบบ มันฉีกโลกอ่ะมันฉีกความเชื่อทั้งหมดอ่ะ ฉีกอัตตาตัวตนของเขาทั้งหมดอ่ะแล้วอัตตาตัวตนเขารับไม่ได้ เขาเชื่อเขาศรัทธาของเขาอย่างนั้นผมทำลายความเชื่อความศรัทธาที่งมงายอ่ะที่เป็นอุปาทานอ่ะแต่คนพวกนั้นมันรับไม่ได้ เออ มันจะเอาความถูกต้องความยึดมั่นถือมั่นของมัน เออ ผมบอกว่าทุกความเชื่อของมึงอ่ะมันเป็นอุปทานเว้ย ถ้ามึงยึดมั่นถือมั่นเป็นจริงเป็นจังมันเป็นอุปทานถ้ามึงไม่ยึดมั่นถือมั่นมึงแค่อาศัยมันอ่ะ ตามเหตุปัจจัยแค่นั้นเอง มึงยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่มันเป็นตัวตนของมึง แล้วการที่จะวางความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันสอนกันไม่ได้ไง อย่างนั้น มันก็มัน ผลเกิดผลตายกันหมดเลย อย่ายึดมั่นถือมั่นเออเราไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางใช่ไหมพูดกันได้ มันได้แค่ความรู้ ถูกไหมฮะ ถ้ามันไม่สว่างไง มันก็ยังมืดอยู่ภายในอยู่นั่นแหละมันได้แค่ความรู้อะ เออ ความรู้มันทำให้เราพ้นทุกข์ที่ไหนล่ะเราเกิดมาเพราะเรารู้เนี่ยเราจึงทุกข์ รู้ทุกอย่างอ่ะ เออ แล้วอยากหนีจากสิ่งเนี้ย แล้วไปรับความรู้เพิ่มอย่างอื่นเพิ่มมันจะสว่างได้ไงวะ เดี๋ยวผมจะเสร็จแล้ว อืม
เพราะอวิชชาไง
อืม
เพราะความไม่รู้
อืม
ก็เลยเป็นอย่างนั้น
ความไม่รู้เลยไปสร้างความรู้กันชิบหายเลยแต่ความรู้แบบผิดๆความรู้แบบความจำอ่ะ เดี๋ยวมันจะไป มันจะไป อิสระจากสังขารได้ไงก็ยังเกิดในสังขารอ่ะอืม สังขารคือกระบวนการปรุงแต่งไง ความรู้ที่จำมาก็คือสัญญาไง เอ้า แล้วคุณไปจำอะไรมาเยอะแยะ อืมแล้วไอ้ที่ทางโลกมันก็จำมาเยอะแยะมันทุกข์ไม่ใช่เหรอไอ้สิ่งที่คุณจำคุณรู้จักมาเดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมีเต้า เดี๋ยวมีสิ่งที่รับผิดชอบเนี่ยเพราะเรารู้ไง ทำให้เราทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ไง <coughs> ทีนี้พอเราทุกข์เราก็หาวิธีหนีออกจากทุกข์จะหนีไปไหนเพราะทุกข์มันอยู่กับเราไม่ได้อยู่กับโลกแบบนั้นไม่ได้อยู่กับคนอื่น ถูกไหมล่ะฮะ ทุกข์มันอยู่กับเรา คุณจะหนีไปตรงไหนอ่ะจิตใจคุณไม่สงบอ่ะ เอออย่างเก่งผมก็หนีได้ทางเดียวทำสมาธิชั่วคราวอ่ะ คุณออกจากสมาธิมันก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม สมาธิก็เป็นสังโยชน์อีกตัวหนึ่งอะ กามภพไง คุณก็ทำทำสมา ทำสมาธิรูปฌานอรูปฌานก็เรียกว่ากามภพ มันถึงจะระงับความรู้ได้คือตอนนั้นมันรู้อารมณ์เดียวไง หรือรู้ว่างๆพอรู้ว่างๆมันก็เลยไม่ฟุ้งซ่านเป็นอุทธัจจะ แต่พอคุณออกจากสมาธิมันก็รู้เรื่องรู้เรื่องนี้เข้ามามันก็ฟุ้งซ่าน รู้ไหมฮะ มันก็ทุกข์ แค่นั้นเลยอุทธัจจะ เออ เกิด หาทางออกเอาหลวงลงไปในสังขารวิญญาณนามรูปเหมือนเดิม ทั้งๆที่ของมันมีอย่างนั้นแหละ สังขารมันก็มีอย่างนั้นแหละ เออปฏิเสธมันไม่ได้หรอกคนยังไม่ตายอ่ะ มันก็ต้องจำต้องคิดเป็นเรื่องธรรมดา เออ แล้ววันหนึ่งอ่ะไม่รู้ภาษาอะไรกระทบเลย โอ้โหกว่าจะหลับเนี่ยเรื่องอะไรภาษามันมีทุกอย่างทั้งทางหูทางกลิ่น ทางตาใช่ไหม เออมันมีเยอะแยะมากมายอ่ะ มันเกิดดับเกิดดับตลอดอ่ะเป็นไม่รู้กี่พันครั้งหมื่นครั้งอ่ะแต่ละวันอ่ะ อืม เขาจึงเรียกว่าภพภูมิไงตรงเนี้ยพระเจ้าถึงบอกว่ามันเป็นภพภูมิเนี่ยภพภูมิ เออมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอะไรมันมีเธออยู่ในนั้นตลอดอ่ะ เออเรื่องนี้จบไปเรื่องใหม่เกิดมาเนี่ยเขาเรียกว่าเลยหลายชาติไงหลายภพหลายชาติอยู่อย่างเงี้ย เออแต่พวกนั้นมันสอนกันนะเออตายไปแล้วเราต้องไปเกิดเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยยาวยาวไป เออไอแบบนั้นมันมโนไปเรื่อยมันไม่หาจุดจบไม่ลงมันเป็น เขาเรียกว่าอจินไตย แต่ไอเนี่ยพระเจ้าสอนมันสรุปอยู่ตรงเนี้ยเหมือนไก่กับไข่เนี่ยพวกมึงจะไปหาอยู่นั่นเนี่ย เออมันสรุปอยู่ตรงนี้มัน มันไม่ต้องอจินไตยเลยมันอยู่ในขณะที่ พระพุทธเจ้าสอนอยู่เนี่ย ชี้ลงขนาดเนี้ย ให้มึงสว่างในขณะเนี้ยมึงไม่ใช่ไปรู้ไปเรื่อยเปื่อย ไอ้พวกนั้นน่ะเอาอรหันต์ใหญ่รู้ไปรู้อดีตอนาคตนู่นชาติตอนนั้นเกิดมาเป็นอย่างนี้ เออชาตินี้เกิดเป็นอย่างนั้น เออ ผมถามว่าเรื่องหวยเนี่ยมึงบอกกูมาตอนเนี้ย ให้มันแม่นถ้าไม่แม่นกูตบนะ อืม แล้วมันบอกได้ไหมล่ะ มึงไม่ต้องไปรู้ไกลหรอกอีกวันสองวันหวยจะออกเนี่ยนี่มึงรู้ไปย้อนอดีตไปนู่น ไม่รู้กี่ภพชาติของมึงอ่ะ กูก็ไม่รู้กับมึงหรอกแต่มึงพูดมาเล่ามาเอง นี่ไง รู้แต่เรื่องของคนอื่นรู้แต่เรื่อง ที่พิสูจน์ไม่ได้อะ เอาที่พิสูจน์ได้พรุ่งนี้หวยจะออกอะไรเนี่ย อืมแต่ผมบอกได้นะ หนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งถึงศูนย์มันต้องมี อืมทั้งสามตัวหรือจะเอาหกตัวเลขหกตัวก็มีเลยนะหนึ่งถึงสิบอ่ะ อืมนี่พิสูจน์ได้ แต่ไอ้พวกนั้นเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้ นรก แก๊งทีละนุ่น รวมกลุ่มกันฟอกจิตแล้วตอนนี้ อืม อืม มีคุณหมอฟอกจิต คนคนที่เรียนสูงๆก็ไปหลงโง่อยู่กับอุปทานตรงนี้ แล้วก็นั่ง แผ่เมตตาไปยังขุมนรกนู้นขุมนรกนี้ เห็นไหม สุดท้ายก็ เหมือนธรรมกาย นะฮะ เผยแพร่คำสอนผิดๆ ของตนลัทธิเขาเรียกว่าลัทธิพวกนี้ ลัทธิที่บิดเบือนคำสอนพุทธเจ้า แต่อ้างพระเจ้า เพื่ออะไร ถ้าไม่อ้างพระเจ้าไม่มีใครเข้ามาหาตัวเอง นะฮะ ก็เป็นอยู่แค่นั้นนะ คนก็ศรัทธามันอยู่นะมันพูดดีไง มันพูดเข้าใจง่ายไง พอรู้จึงพ้นทุกข์ไงล้านเปอร์เซ็นต์นู่น โอ้โธ่เอ้ย พุทธเจ้าท่านตรัสรู้องค์ธรรม เป็นศาสดาเอกของโลกตั้งแต่สมัยนั้นน่ะท่านยังไม่กล้าที่จะมีแต่บอกว่าพึงทำความไม่ประมาทที่ถึงพร้อมนะเตือนจนนาทีสุดท้าย ตอนที่พระองค์จะดับขันธ์น่ะ เออถ้าใคร ถึงพร้อมแล้วเราก็อนุโมทนาด้วยแม้กระทั่งตอนที่พระองค์เผยแพร่ธรรมเนี่ยจงตามเรามาเถิดภิกษุทั้งหลายเราจะพาพวกเธอไปถึงที่สุดแห่งธรรม อืม นี่พระองค์เห็นอะไรหลายๆอย่างในบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มัน เข้ามาหาแล้วมันก็หลงออกไปอย่างเงี้ยพระองค์ก็เลยต้องตักเตือนต้องพูดเสมอแต่คนเหล่านั้นน่ะ มันไม่เชื่อหรอกก็เหมือนลูกศิษย์ผมอะทุกคนน่ะผมก็ตักเตือนหมดแหละ อืมคนสุดท้ายก็ไอ้จิ๊บอะ เห็นไหมเตือนมันฟังที่ไหนล่ะ มันทำกลับด้านหมดกับที่มันเคยพูดไว้อะ อืม คืนกินหมดมันเสื่อมตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ปฏิญาณตนกับผมแล้วก็มาทำผิดตัวเองไง ตัวเองก็เลยไปไม่ถึงสัจธรรมเพราะเพราะจิตตัวเองอะไม่สะอาดไง ไม่ได้ขัดเกลาด้วยมรรคอะหลงก็ไปมันก็ไปหลงไปเลยโลภะ หลงในเวลาสักการะก็อยากได้เงินคนนู้นคนนี้ทีเนี้ย อ้างล่างนี่ออกมาแฉกันเต็มหมดเลยเนี่ยในกลุ่มอะ คนนั้นคนนี้โดนหมดเลย พอเขาใครไม่ให้ก็เคืองเขางอนเขาไม่อยากคุยกับเขา เออถ้าเขาให้พูดดี อืม เห็นไหมล่ะคุณล่าสุดก็คุณนิดออกมาเมื่อกี้เนี่ย
ใครนะคุณคุณ
คุณนิดที่เป็นครูนิดอ่ะ
คุณนิด
ที่แกเป็นมะเร็งอ่ะ
อ๋อ
ที่อยู่ทางอีสานอ่ะที่ปั๊มไปสกลแกก็นั่นอยู่
อ๋อ
นั่นแหละ เออ ไปขอเงินเขา ค่าล่างทวงค่าล่างจากเขา เขาก็โอนให้เสือกโอนเข้าบัญชีผมโอนผิด ทีเนี้ย ก็เลยโทรไปบอกเขาบอกว่าจะตามเอากับผมแต่เขาไม่ได้ตามเอานะคุณนายจิ๊บ แล้วหลังจากนั้นคุณจิ๊บไอ้คุณนิดเขาก็ไปไปหาผมที่สถานธรรมเขาก็ซื้อ เค เอฟ ซี ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ไปฝากคุณนายจิ๊บเขา อาจารย์จิ๊บอาจารย์ใหญ่ อันนั้นไม่เอากูไม่กูไม่รับ
พี่ครับขอโทษนะคะ
อืม
หาห้องไว้ค่ะ หาห้องไว้ห้าขอ
นี่
อันนี้ของห้องหาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้
เอาแบบแล้วเราแหละ
คุณนิดก็เลยเอาเงินใส่ซองถึงพูดดีด้วยเครื่องเครื่องไม่ยอมพูดกับเขาเห็นไหม
ได้วันมาข้างขวา
แกก็บอกว่าเอ๊ะคนจดกินเป็นอย่างนี้แล้วมีอีกหลายคนนะถ้าผมไม่ได้ออกมาพูดนะเนี่ยคุณเห็นอยู่ในกลุ่มไหม ผมแชร์ลงกลุ่มใหญ่อะ
โอเค
เออ ไม่มีแต่คนนั้นคนนี้มาบอกอาจารย์ทั้งนั้นเลยแล้วผมก็แชร์ลงแชร์ลง
เห็น
เพื่อจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ซื่อไม่ได้ดีอย่างที่พวกคุณพูดตอนนี้ไปทำคลิปเนี่ยพูดจาดีๆเขาไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคิดหรอกคนนอกๆมันไม่รู้จักหรอกแต่คนในกลุ่มเขารู้จักเขาโดนกัน เออ คนที่มาฟังข้างนอกเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ให้ยินสุดท้าย
เออ
หาห้องไหม
เออเปลี่ยนเหมือนลิ้นสองแฉกอะ สลับหน้าเป็นหลังมือได้อะคนพวกเนี้ย
ไม่ทำอะไรดี
แต่คนในกลุ่มเขารู้กันเขาก็มาแฉหมดส่งคลิปมาให้อาจารย์ไอ้ส่ง
ก็หัวทางมันไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ
ไอ้ส่งไลน์ที่คุยกันมาให้อาจารย์หมดเลยสารภาพกับอาจารย์หมดเลยว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
ทำความสะอาด แล้วอะไรใช่ไหมคะค่ะ
แล้วผมก็ไม่ต้องมานั่งอธิบายมานั่งมาแก้ตัวอะไรอ่ะก็เอา
อะไรแหละ
สิ่งที่มันมีอยู่แล้วที่ลูกศิษย์หลายๆคนโดนเอามาเป็นภาพที่บอกอยู่แล้วว่า
อืม
นี่พวกคุณไปถามเขาดูนะผมไม่ได้เป็นการแก้ตัวนะเว้ยไม่มีหน้าม้านะ เออ ไปอ่านดูเอาแล้วกัน
เมื่อเมื่อแรกๆก็ยังมีอยู่นิดเดียวนะ
ใช่
หลังๆนี่มาเต็มเลย
ใช่
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ก็ตอนแรกเขาเกรงใจผมไงเขาก็คิดว่าอาจารย์รู้ด้วยแต่ผมไม่รู้เรื่องด้วยไอ้การไปไปตบทรัพย์หรือการไปเรียกค่าร่างเนี่ย
ครับ
คือรู้แต่ตอนเขาพูดแต่ว่าเฉพาะคนช่วยตอนเรื่องบ้านแค่นั้นเอง ว่าเออจิ๊บจะอ่าขอรับบริจาคบ้านอาจารย์เห็นด้วยไหมก็เออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจิ๊บก็ อ่ามาจะได้ไม่ต้องรบกวนอาจารย์อาจารย์จะได้ปล่อยให้เขาเช่ามีรายได้เข้าสถานธรรมสถานธรรมใช่ไหมค่าน้ำค่าไฟ เออก็เออก็ได้แต่ว่าจิ๊บจะเอาเฉพาะคนที่อาจจะที่จิ๊บช่วยแต่เขาช่วยใครอ่ะเขาช่วยทุกคน ช่วยอะไรอ่ะช่วยเอาอุปทานไปยัดให้เขา เออ แล้วสำคัญตนผิดไง คิดว่าตัวเองช่วยจริงๆสำเร็จจริงๆอืมเห็นไหม ทุกคน ไม่เห็นมีใครสำเร็จเลย สุดท้ายก็ยังคาตัวสุดท้ายกันทั้งหมด
ครับ
ผมบอกมันได้แค่รู้ อืม นั่นแหละ ผมก็เออก็ไม่เป็นไรก็แต่มันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นดิมันมีการสิ่งที่ผมรับไม่ได้ก็คือการที่ไป ไปแอบไปสอนเขาไปนู่นอย่างนี้แล้วไปข่มขู่เขาเพื่อเอาค่าล่าล่างอ่ะผมรับไม่ได้
ใช่
เออผมก็บอกเขาแล้วเอาถ้างั้นน่ะ ถ้าคุณยังอ้างเขาก็จะอ้างเขาแถไง
อืม
อ้างว่า ก็ จิ๊บต้องนั่นเสียสละด้วยต้องดูแลร่างเอา ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ผมจะประกาศในกลุ่มเลยถ้าใครจะให้คุณสอนเนี่ยคุณต้องเสียค่าร่างก่อนคุณกล้าผมคุณเอาไหมเขาก็ไม่เอา อย่างนี้มันมันไม่ถูกไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะ ไปพูดกับเขานิดๆหน่อยหรือไปพูดอะไรมากมายเพื่อจะเอาเงินจากเขาอ่ะพอไปพูดแล้วทีนี้เอาอะไรเข้าร่างตัวเองแล้วก็เขาต้องดูแลตัวเองอ่ะเหมือนคุณพัชพัชรวดีเนี่ยห้าพันต้องดูแลเขาตลอดชีวิตอะโตเนี่ยเขาอ่ะ
โอ้ทุกคน
เออธนเดชยังโดนเลยกูคลอดมึงมากับมือมึงต้องดูแลกูตลอดชีวิตต้องมารับมาส่งกู สำคัญตนผิดไหมอาจารย์ต้องขับรถเอง
ครับ
ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
อืม ต้องมารับมาส่งอ่ะเขาลงเครื่องจากกรุงเทพธนเดชต้องมาวิ่งรับส่งเอาธนเดชเขาก็ปรึกษาเมียแล้วเขาจะ เขาก็มาหาอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมทำไมผมต้องไปอะไรกับคุณนักหนา เออ อย่าคิดว่าเขาโง่อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดจะควบคุมคนนู้นคนนี้
ครับ
โธ่เอ้ยความฉลาดของฉลาดแกงโกงเนี่ยสุดท้ายมันก็นั่น เออคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ เออทุกคนมันก็เติบโตมาคุณธนเดชเขาก็เป็นผู้นำครอบครัวอยู่แล้ว
ครับ
เออคุณคิดว่าคุณน่ะจะไป ควบคุมคนได้เหรอควบคุมตัวเองให้ได้ก่อนเถอะความโลภของตัวเองอ่ะ
บอกอันเรา
จะควบคุมผม จะควบคุมอาจารย์อุดมควบคุมโอภาส ควบคุมคนนู้นคนนี้คุณบัวก็จะควบคุมแต่เขาไม่เล่นด้วย อืม พอเขาไม่เล่นด้วยก็เกลียดเขาไม่พอใจคุณบัว คุณบัวเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้ว เออก็หาว่าแล้วก็หาว่าคนนั้นอิจฉาตัวเองบ้างมีบ้านอยู่ตั้งแต่มีบ้านอิจฉาใครจะไปอิจฉาคุณ เออ นึกออกไหมฮะ คุณทำไม่ถูกเขาก็เตือนด้วยความหวังดีเตือนอาจารย์เขาไม่กล้าเตือนคุณ เออ เขาก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ อืมเขาไปทำอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องคดีขึ้นมาไงเรื่องแบบเออเอาผมไม่รู้เรื่องนะ เออก็แค่นั้นเอง โอเค